เน้นนัวเด้อมื้อนี้บ่ได้เน้นเผ็ด เบิ่งสิชิมเบิ่งบัดนี้ ชิมรสชาติ เฮ้ย น่าพี่เบียร์มันมามันมากินปลา ใส่แบบอืม ปึ๊บ เครื่องบ่ค่อยแน่นปานใดเด้อมื้อนี้กินแบบตำบักหุ่งอยู่ป่าเนาะ อืมเบิ่งมาเบิ่งสี น่ามาดูสี ท่าตำเนาะ เน้นนัวเด้อมื้อนี้บ่ได้เน้นเผ็ด หอมแห้ง เบิ่งสิชิมเบิ่งบัดนี้ ชิมรสชาติ อืม บ่เผ็ดแต่ว่านัว โอเคแล้วพี่น้องสตอลงไปจ้า สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ เอ็ม ที Channel ค่ะพี่น้องมาค่ะอยู่สวนหมูเด้อค่ะมื้อนี้ มากินหอยเชอรี่สีทองนะจ๊ะ กับตำบักหุ่ง นัวๆค่ะพี่น้อง บ่เผ็ดปานใดเด้อค่ะมื้อนี้เน้นนัวเนาะจ๊ะนี่ น้ำลายแตก มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกันยับเข่าบัดนี้ นี่หอยเชอรี่สีทองเพิ่งเคยกินเทื่อแรกค่ะ อ่าอยู่อยู่เขาเอิ่นว่าอยู่อันนั้น อยู่ฟาร์มของ ของพ่อคู่เด้อค่ะของพ่อของหมูเนาะจ้ะ ครั้งแรกหอยเชอรี่สีทอง นี่บ่ต้องเอาตาออกเด้อพี่น้อง อืม กรุบกรุบ หวานหวาน บ่เหนียว อร่อยเลย เพิ่นว่าให้เอาอันหมองสีส้มๆนี่ออกเด้อค่ะ ไผบ่เอาออกก็ได้แต่ว่าเอาออกจะชัวร์กว่าเพิ่นว่า ย้านเมาเนาะ อืม แซ่บสตอ ไผเคยกินกับคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องว่าเขาเอาหม่องสีส้มๆเหลืองๆนี่ออกบ่ โอ้พี่น้อง อากาศครึมๆเด้อค่ะ ลุ้นกับฝนเนาะจ้ะ กินแข่งกับฝน ส่วนหมู่เขากล่องนำเพิ่นอายอยู่เด้อค่ะ อืม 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 แซ่บ เทื่อแรก ตามชื่อเพิ่นเลยเด้อจ้ะพี่น้อง หอยเชอรี่สีทอง หม่องนี้เป็นสีทองๆเด้อค่ะนี่เห็นบ่ น่า อืม ไม่ น่าพี่เบียร์มันมามันมากินปลา เอาขึ้น อืม แซ่บคัก ก็เป็นครึมๆเนาะแบบนี้ ฝนไหล อืม แซ่บ กรุบกรุบ กินกับน้ำจิ้มแห้งสีคักได้พี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ เลิศ อืม พอหน่วยนี่ ไง ลม เอา ได้ค่ะฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว
ลงเม็ดหรอบอก
มาแล้ว โอ้ย
ลงเม็ดหรอบอก
เดี๋ยว
มาสิเมีย
จะให้เพื่อนมาฝากผลงานเพลง มามาเพื่อนไม่กล้าออกกล้องตอนกินแต่ว่าจะให้นางมาฝากผลงานเพลงด้วยค่ะพี่น้อง ขอต้อนรับ คุณด้าทเวนตี้ไฟจูนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เอาเพลงยังอยู่เพิ่ม
ตอนนี้มีเพลง นีออนค่ะ ของทเวนตี้ไฟว์
นีออน
June
แล้วก็เพลงใหม่
อ่า เพลงใหม่นี่จะปล่อยวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ค่ะ
ค่ะ ชื่อเพลงว่า
อ่า Hope and Dream ค่ะ
Hope and Dream กะผู้ใดเป็น
ค่ะ
ฟังแนวนี้หรือว่าผ่านไปเจอเพลงนี้กะฝากกูไลค์กูแชร์เป็นกำลังใจให้หมู่หมวยน้ำเนเด้อจ้าโอเคค่ะพี่น้องตอนนี้ลมแล้วก็ฝนลงเม็ดแล้วค่ะพี่น้องไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ